สวัสดีครับ อันนี้จะมารีวิวตัวแอป สิบเอ็ด ไฮโล สองพันยี่สิบ นะครับ เนี่ย อันนี้ผมทำมาใหม่นะครับ ถ้าเกิดสนใจติดต่อเข้ามาทางไลน์ได้ครับ ไลน์ผม ไอ ดี นี้นะครับ เอ็ม ดี ที หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ อันนี้ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ เอ็ม ดี ที หนึ่งเก้าแปดหก ไอ้สูตรตัวนี้ผมจะผมทำมาใหม่ครับ จะเหมือนจริงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เรื่องความลื่นการใช้งาน แล้วก็พวกระบบตั้งค่าครับ พวกนี้สามารถกดใช้งานได้เหมือนไฟล์จริงเลยครับ อ่า แล้วก็มีตัวรีโมทตัวสั่งครับ หรือว่าจะตั้งให้มีจุดกดที่หน้าจอก็ได้ครับ อันนี้ใช้ได้หลายรูปแบบ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบสั่งให้ดูจากแอปรีโมทนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มลองสั่งนะครับ อันนี้มันจะมีสองส่วนครับ ข้างบนคือสั่ง สั่งเป็นเม็ดๆครับ ข้างล่างคือสั่งเป็นโดยรวมครับ เดี๋ยวลองสั่งเป็นเม็ดก่อนนะครับ ผมลองสั่งเป็นตองหนึ่งไปเลยครับ อ่า เปิดนะครับ
หกเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวเท่ากับสามนั่งต่ำค่ะ
เห็นไหมครับ ออกตองหนึ่งครับ ต่อไปลองสั่งเป็นตองหกดูครับ นี่ครับ เลือกเลยครับว่าลูกไหนจะออกอะไร กดส่งครับ เปิดที่ตัวแอปนะครับ
หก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 เท่ากับสิบแปดนั่งสูงค่ะ
ต่อไปลองสั่งเป็นหนึ่งสองสามครับ กดส่งครับ เปิดนะครับ
หกเดี่ยวสองสามเท่ากับหกนั่งต่ำค่ะ
ต่อไปจะลองสั่งเป็นตองสองดูครับ ส่งครับ
หกสองสองสองเท่ากับหกนั่งต่ำค่ะ
ต่อไปจะมาสั่งที่เมนูข้างล่างครับ ถ้าเกิดเราแบบไม่อยากกดทีละลูกครับ เรากดสั่งโดยรวมได้ครับ เช่นเรากดให้ออกสิบเอ็ด เปิดนะครับ
หกห้าสี่สองเท่ากับสิบเอ็ดไฮโลค่ะ
ถ้าเกิดต้องการสั่งให้ออกสูง
หกหกหกสองเท่ากับสิบสี่นั่งสูงค่ะ
สั่งให้ออกต่ำ
หกหกสามเดี่ยวเท่ากับสิบนั่งต่ำค่ะ
สั่งให้ออกตอง
หกสามสามสามเท่ากับเก้านั่งต่ำค่ะ
สั่งให้ออกตองใหม่ครับ
หกสองสองสองเท่ากับหกนั่งต่ำค่ะ
สั่งออกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหมายความว่าแต่ละเม็ดอะแต้มจะไม่เกินสาม
หกเดี่ยวสามเดี่ยวเท่ากับห้านั่งต่ำค่ะ
สั่งสี่ห้าหกหมายความว่าแต้มแต่ละเม็ดอะจะออกได้แค่สี่ห้าหกจะไม่มีหนึ่งสองสามเข้ามาแซมครับ
หกหกสี่หกเท่ากับสิบหกนั่งสูงค่ะ
ครับ ก็อันนี้เป็นสูตรแอป สิบเอ็ด ไฮโล สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ทำมาใหม่ครับ จะเหมือนเหมือนต้นฉบับเลยครับ แล้วก็เมนูตั้งค่านะครับ อย่างเช่นผมลองเอาเสียงออก
หกสี่สี่ หกเท่ากับสิบสี่แต้มสูงค่ะหกหกหกสี่เท่ากับสิบหก
อ๋ออันนี้เป็นเสียงเขย่า เอาเสียงพูดออกครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะไม่มีเสียงพูด เหมือนแอปจริงนะครับ ต่อไปจะลองดูเอาตั้งหน้าสี่ อันนี้ตั้งหน้าสี่ออก มันก็จะเป็นหน้าลาย เห็นไหมครับ จะเป็นหน้าลาย ลองตั้งหน้าสี่กลับมาใหม่ มันก็จะเป็นตั้งหน้าสี่ก่อนปิด นี่ครับ ครับ ก็ถ้าเกิดสนใจแอปตัวนี้นะครับ สิบเอ็ด ไฮโล 2020 ตัวนี้ทำมาใหม่นะครับ พวกระบบการเล่นความลื่นเนี่ย ก็จะไม่มีบั๊กแล้วก็จะเหมือนจริงมากที่สุด ก็สนใจไงติดต่อเข้ามาครับ ติดต่อเข้ามาที่นี่ครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ็ม ดี ที หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ